โอเควัยรุ่นสวัสดีครับผมวันนี้เปิดหัวกันเช้าๆเลยนะครับตอนนี้เวลา ตีห้านะครับผมบ้านผมเขาเรียกกันตีห้านะครับถ้าเป็นเวลาเขาเรียกกันปกติก็คือห้านาฬิกานะครับตอนนี้สามสิบนาทีแล้วนะครับผมเป็นวันที่ผมดีใจมากอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมจะนั่งเครื่องบินนะครับผมครั้งแรกในชีวิตนะครับนั่งสองต่อนะครับจะนั่งจากนครศรีธรรมราชไปกรุงเทพนะครับแล้วก็กรุงเทพไปขอนแก่น นะครับนี่คือการนั่งเครื่องบินครั้งแรกของผมนะผมเพิ่งจองเครื่องบินล่วงหน้าเมื่ออ่าหกวันที่แล้วเองนะจริงๆผมจะจองตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แหละแต่ผมยังไม่มั่นใจตัวเองนะครับว่าผมจะได้รถวันไหนนะครับใช่นะครับคลิปนี้ผมจะ ขึ้นไปรับรถคันใหม่กันนะแล้วก็เป็นการนั่งเครื่องบินครั้งแรกของผมนะครับก็เดี๋ยว อ่าเพื่อนผมจะมารับนะพอดีเลยนะก็ตอนนี้รออีกประมาณสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับไฟผมมันเจ็ดโมงสี่สิบนาที นะครับตอนนี้ดีใจมากนะครับตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วนะผมนอนตอนสามทุ่มตื่นตีหนึ่งนะครับเพื่อจะไปขึ้นเครื่องบินนะครับก็ระหว่างตีหนึ่งถึงตีห้าครึ่งเนี่ยสี่ชั่วโมงเนี่ยก็นั่งเคลียร์งานให้เรียบร้อยนะเพราะผมจะออกต่างจังหวัดประมาณสิบวันนะครับแล้วจะไม่ได้กลับมาที่หอนะครับก็เลยพาโน้ตบุ๊กไปด้วยนะครับแล้วเครื่องบินเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะเพราะว่ามันต้องอ่าห้ามเอาอะไรขึ้นไปบ้างเนี่ยผมเลยจะพาสัมภาระไปให้น้อยที่สุดนะผมจะไม่โหลดใต้เครื่องนะครับก็พวกเสื้อผ้าหรือของหนักอะไรเนี่ยตอนนี้ผมส่งไปบ้านไอออยที่กาฬสินธุ์เรียบร้อยแล้วนะก็สิ่งที่จะพาไปก็คือมีพวกกระเป๋าตังค์กระเป๋ากล้องกระเป๋าไม้นะหมวกกันน็อก แค่นี้นะครับพาไปแค่นี้แหละแล้วก็เสื้อผ้าตัวสองตัวนะครับแค่นี้แหละนะเพราะที่เหลือผมส่งไปเรียบร้อยแล้วผมไปนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องบินกัน โคตรตื่นเต้นเลยวู้เตรียมตัวออกเดินทางได้สามสองหนึ่ง สวัสดีครับ คนบ้ามาส่ง <laughs> ตอนนี้อยู่สนามบินนครศรีธรรมราชแล้วผมเช็คเรียบร้อยนับได้ที่นั่งอะไรนะข้างข้างเขาเรียกว่าอะไร
เคยี่ห้า
ยี่ห้าเคนะครับข้างหน้าต่างอ่า เขาเรียกว่าเออข้างหน้าต่างนั่นแหละนะครับผมก็ไม่เคยมาผมยังงงๆอยู่นะตอนนี้ นะว่าเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแล้วเพราะผมมีกระเป๋าอยู่ใบหนึ่งแล้วก็มีหมวกกันน็อกนะครับเดี๋ยวต้องเอาไปเข้าอ่าเครื่องตรวจดูก่อนว่ามันเข้าได้ไหมโอเคนะครับตอนนี้ผมเข้ามาในเกตแล้วนะครับผมก็อ่าขึ้นเครื่องบินก็งงนะครับถามเขาเอาถามเอานะครับคือสิ่งที่พามาเนี่ยผมพาโน้ตบุ๊กพากล้องพาไมค์นะครับแล้วก็กระเป๋าตังค์นะครับก็แยกนะครับต้องแยกส่วนออกจากในกระเป๋าเนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาจะผ่านเครื่องแบบเป็นเครื่องสแกนอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นเป็นพวกน้ำเป็นเหล็กอะไรพวกเนี้ย มันจะ มันจะยังไงมันจะดังปี๊ดนะครับก็คือง่ายๆเมื่อกี้พอเดินผ่านประตูไอ้ที่แบบเขาตรวจ อ่าพวกสิ่งของแบบเหล็กอะไรพวกเนี้ยก็เดินผ่านปกติเลยนะครับก็ทั้งตัวผมมีแค่เมื่อกี้มีแค่ อ่าเสื้อเสื้อเสื้อเนี้ยเสื้อยืดนะไม่ใช่เสื้อกันหนาวนะเสื้อกันหนาวต้องถอดด้วยนะครับแต่ว่าหัวเข็มขัดไม่ดังนะครับรองเท้าไม่ดังนะครับเพราะรองเท้าเป็นอ่าธรรมดานะครับผมก็เนี่ยเดี๋ยวจะเดินเข้าไปข้างในเลย นะครับก็ยังงงๆอยู่นะครับก็ อ่าประตูเมื่อกี้เปิดตอนหกโมงสี่สิบนะครับแล้วก็ไอ้นี่มันเขียนว่า boarding time นี่ก็คือเจ็ดโมงสิบนี่น่าจะเริ่มขึ้นเครื่องแล้วนะครับแล้วเจ็ดโมงสี่สิบคือเครื่องออกนะครับก็ประมาณนี้นะถ้าอ่านท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนะครับผมก็ยังงงๆอยู่คนเดียวด้วยเพื่อนผมกลับไปแล้วนะขอบคุณมากที่มันมาส่งนะครับ เสียงอะไรนะนี่ เนี่ยเดี๋ยวรอเครื่องบินมาครับผมไป มาแล้วครับที่นั่ง ยี่สิบห้า เค นะครับเขาบอกว่าขึ้นเครื่องบันไดหลัง ครับนี่เครื่องของเรา นกแอร์ดูปากเป็ดด้วย <laughs> เสียงก็ค่อนข้างที่จะดังหน่อยครับแต่ขอโทษนะครับเสียงท่อรถผมดังกว่า โอเค นะครับคำว่าอ่าบันไดหลังครับเนี่ย กำลังเดินไปครับรูโคตรกว้าง มาครั้งแรกก็จะอึ้นๆหน่อยนะครับ นะแต่ผมอยากให้ทุกคนติดตามนะครับตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปดีๆนะผมบอกเลยว่า ผมลงทุนนะครั้งใหญ่ในช่องเลยในรอบห้าปีนะครับก็อยากให้เพื่อนๆติดตามกันนะครับก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวในที่ต่างๆด้วยเลยเดี๋ยวไปถ่ายรถให้ดูนะครับว่าต่างพื้นที่เรากับบ้านเรานะครับจะเหมือนกันหรือเปล่าไป ตอนนี้ผมลงเครื่องแล้วนะครับน่ากลัวมากเครื่องบินมันมันแบบมันเหมือนจะกระตุกกระตุกตลอดทางอะผมว่าไม่รู้มันเป็นปกติหรือเปล่านะ มันแบบพอชนเมฆนะช่วงที่กลางวันขึ้นเนี่ยมันชนเมฆนะแล้วรถรถ <laughs> มันเครื่องบินมัน มันกระตุกมันสะบัดนะครับแล้วก็จังหวะที่ขึ้นเหนือเหนือเมฆไปแล้วเนี่ยผมว่ามัน มันเจอเหมือนเจอลมแรงๆอ่ะผมว่ามัน รถมันเอ้ยรถอีกแล้วเครื่องบินมันมันจะกระตุก นะครับมันลมมันแรงจริงแต่ว่าผมว่าความเร็วน่าจะมีเจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับ เสียดายไม่ได้เอา จี พี เอส วัดให้ดูถ้ามี จี พี เอส วัดให้ดูเนี่ย จะได้รู้ความเร็วเลยนะครับ วันนี้ ผู้โดยสารอ่าไม่รู้ขาเข้าขาออกไม่รู้ ว่าเดินไปก่อนนะครับมาคนเดียว กับกระเป๋า โคตรโคตรเหงาเลย ว่าเดี๋ยวลองเดินไปดูนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไป อ่าไป เช็คอินไฟไปขอนแก่นอีกครับ อย่างงงเลย นั่นคือเครื่องบินที่เรามาครับ คนน้อยมากทำไมคนน้อยวะไม่เข้าใจนะ เที่ยวบินภายในประเทศเนี่ยของผมเดี๋ยวมันมีอะไรวะ ไทยไลออนแอร์ตอน สิบเอ็ดโมงอ๋อนี่ยังไม่ขึ้นดี หนูผมไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยมาคนเดียวดู งงเลยนะ เออไม่มีคนเลยคนน้อยมากโอเคครับตอนนี้ผมเข้ามาในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เช็คเช็คอินอะ ไม่เช็คอินหรอกคือเอาตั๋วสแกนนะครับสแกนไปแล้วแล้วก็ อ่าผ่านตรงที่เขาเรียกว่าแบบ ตรวจของอะตรวจพวกกระเป๋าอะไรพวกเนี้ย ทำเหมือนตอนที่อยู่ที่นครเลยครับเหมือนกันเลยแล้วก็หลังจากนี้ไปเดี๋ยว เนี่ย ประตูสามสิบหกเกตสามสิบหกนะครับ ก็คือจะเข้าไปเช็ค เขาเรียกว่าอะไรเช็คอินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพอเข้าไปข้างในนั้นน่าน่าจะออกมาไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องรอเข้าห้องน้ำอะไรน่าจะเข้าตรงนั้นแหละนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ เดินผ่านเซเว่นนะครับเป็นเซเว่นที่แบบว่า ไม่มีประตูอะมันเป็นเซเว่นเปิดแต่ราคามันค่อนข้างที่จะแพงกว่าเซเว่นแบบข้างนอกนะครับเหมือนที่ผมดูเหมือนข้าวเซเว่นอิ่มคุ้มอันเนี้ย มันสามสิบเก้าบาทใช่ไหมถ้าซื้อในในเซเว่นอะข้างนอกเมื่อกี้เห็นสี่สิบหกบาทสี่สิบหกบาทนะครับแต่ว่าบางอย่างก็ไม่แพงนะครับมันเหมือนน้ำขวดหนึ่งของมิเนเล่เนี่ยอะไรเนี่ย สิบเอ็ดบาทอันเนี้ย อันเนี้ยสิบเอ็ดบาท ผมไม่รู้ว่าข้างนอกเท่าไหร่ข้างนอกน่าจะประมาณสิบบาทแถวๆเนี้ยก็มันอาจจะแพงกว่าแบบ น่าจะเป็นเรื่องเรื่องแบบค่า ค่าพื้นที่อะไรประมาณเนี้ยนะครับ นั่งอยู่คนเดียวนะ ที่ชาร์จแบตก็ไม่มี ชีวิตเศร้า ไปเดี๋ยวเข้าข้างในกันดีกว่าครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมมาถึงท่าอากาศยานขอนแก่นแล้ว นะครับผม ตกหลุมอากาศเยอะมาก นอนไม่ได้เลย นะครับเดี๋ยวก็จะออกจากสนามบินไปที่รถที่เราจะไปเอากันนะครับผมก็เดี๋ยวดูก่อนว่าไม่นั่งแท็กซี่ก็เรียกแกร็บเอา นะครับน่าจะง่ายกว่านะครับแต่อันดับแรกเลยหาทางออกจากที่นี่ได้ก่อน อ่ะโอเคนะครับตอนนี้คือลงจากเครื่องบินแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวนะครับอยากให้ติดตามกันนะครับโปรเจกต์หลังจากนี้นะครับก็คือผมซื้อรถนะครับเพื่อเพื่ออะไรนะครับฝากติดตามแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับเหนื่อยมากนะครับตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งนะครับตอนนี้จะหนึ่งวันแล้วยังไม่ได้นอนผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ